สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐานขบารดาท่านพุทธบริษัทศึกษาการมาครบแล้วทุกอย่างคือหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สอง กรรมฐานส,สี่สิบศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมาก็ถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้เพะอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอประธานภัย จะคิดว่าผมอดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อวดแต่ทว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งื่อการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานเรื่องสองระการคือมหาปฏิปฐานนสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่ แต่ได้ว,ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้างสอนกันครบแบบนี้ทำไมยังสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมเดพระบรมครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคําสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตามสอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทธบริษัทและประโยคาวจรทั้งหลายรู้ว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบถ้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้าและคนบางท่าน ศึกษามาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราก็ศึกษาดโดยเฉพาะในน้อยไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าเขาปฏิบัต,ติจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้ <c oughs> <c oughs> เอาการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานจะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ําภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้แต่วพวกคณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาระหังของฉันน่ะดีกว่าพุทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจะบางท่านก็บอกว่าพุทโธก็ดีสัมมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั้นหลเป็นผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่ศึกษาหรือไม่ศึกษากันให้ครบเราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดนฝ่ายหนึ่ง <c oughs> ถ้าเราศึกษากันให้ครบจริงๆ <c oughs> ก็เห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบและแบบอื่น <c oughs> ก็ไม่มีใครผิด <c oughs> ตั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าพุทธโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานสมาระหังดูในทิวีโซบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานยุบหนอพองหนอเอาคำเฉพาะคำมายุบหนอพองหนออันนี้เป็นอานาปานุสติกรรมฐาน้้ารมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับที่วัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถือสายครบเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้วดวงแก้วในอกนี่มันไม่มีสอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินมันก็ชักยุ่งก็เลยไปเบ่งกันว่ากสินเป็นของวิเศษกว่าของกว่าของอื่นแต่ความจริงกรรมาฐานทุกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะและการ หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐานสูตรความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่สิบย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนี่การศึกษาถ้าหากเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ อัย่างนี้น่าสลดใจนี่จึงให้การศาึกษาให้ท่านนหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใช้ดีบาสีคือชั้นทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโลภความโลภหรือราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนําในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจะนํานำเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบสี่สิบปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ว <c oughs> เ,เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขา้าแล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วการของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่าน ไม่ได้ประกาศแต่วไม่ไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพฤติปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านนั้หลายไม่ลืมมาหาปฏิปฐานนสูตรไม่ลืมกรรมฐา,านสี่สิทท่านท้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ได้ว่าสําหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะไม่ขอนําอะไรมาพูดมากเพราะว่าการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วแล้วข้อปลีกย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชิน แ้่ผมเองก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าท่านพระโยคาวจาจรทังหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <c oughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเลยกันที่มีอารม์ใจดีที่เพิ่งกล่าวว่ามีอารมณ์ใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเยียบาดที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเสื่อนหนยของโมหะเป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่สุดสยายในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี้ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่พ่ผมบอกว่ามีอยู่มากก็เพราะมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ในเวลานี้ก็มีมากอย่างเยือกเย็นเพื่อนาดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งบีสุสมันเนนุมาสุกุมาศิกา ต่างก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเจนว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมีอยู่มากทำตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมว่าดีส่วนใหญ่นักปฏิบัติของเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงแต่ได้ว่าอย่าทาน,นงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกจะว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วนมีจรณะสิบห้าครบถ้วนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้มีบารมีสิบครบถ้วนเท่านี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบเสร็จแล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเธอติทำการทะเยอทะยานในเพศในลักษณะการมาคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะย,ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มีที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงแต่เพียงรับฟังไว้เฉย ดีไม่ดีก็จําไว้เอาไว้เป็นเครื่องข่มขู่คนอื่นถ้านงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรกดังนั้นท่านนันไลเมื่อไ้ฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้วก็ผมจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบรรดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> ว่ารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิต ันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดายอย่างน่าชมขอบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนีิไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับผู้เราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสนับมาก ผมจะขอนําตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนืน่องในโรกีวิสัยมากแต่ว่าเธอผู้นั้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษบุคคลคนนี้ก็คือรัชนี ซึ่งมีอายุเพียง25ปีรับคำสอนของผมจากในกรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่นก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุดแล้วก็ไปได้แบบแจ่มใส สามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตนได้ทันทีในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยิธิเช่นเข้าไปในจุดสูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์มัวเธอก็ถอยหลังออกตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ผ่องใส เด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นกล่าวเป็นฝ่ายธุรการมีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่จะ็ถือว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมยุโน,โนยิทธิได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แปลว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีกำลังมีสามีมีหมดเล็กๆสองคนนอกจากมโนมยิธิแล้วกำลังใจด้านมีปัสนาญาณของเธอก็แจ่มใสามากนี่เธอทำได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีพัญญามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีเรายิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆล,ลูกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ปรารบเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุยกันในเพนแล้วผมก็พยายามอธิบายทึงความเป็นมาแก่คนทุกคนสิ่งจริยาแห่งการปฏิบัติเที่ฟังไปฟังมาเที่็ร้องไห้ถามว่าร้องไห้ทำไมเด้ก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ กรวโกรธใครเธ้บอกก็ไม่ได้โกรธถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เตอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์มีความเบื่อนหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม่ไม่ห่วงเตอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อนหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมด ไม่มีความต้องการแม้แต่ลูกสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นข้าพูชายถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีดูที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามนี่ท่านมีความรักมาก ยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิตแต่ว่าเด็กเพียงแค่อายุ25ปีมีลูกเล็กๆอย่างละะัชนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบกิดเพื่อรมของความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลก,กีวิสัยเพื่อนโลกเป็นทุกข์ อารมณ์นี้มันเกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทายานแต่หากว่าเราจะไปเรียงลาดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูกเพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กําลังศึกษา ว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพพยายนในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กําลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารุปเปขายานเมื่อถึงสังขารุปเปขายานคือวางเฉยในขันห้าดได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโลมิกยานอนุโลมอะริยสัต เมื่อใช้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพิทาย,ยานของราชนีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรภูญานเมื่อเข้าถึงโคตรภูญานแล้วก็ยังไม่เท่าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด <c oughs> ตัดต่อไปอีกริงจะมีความหมดความอาไหลในลูกพียงเล็กๆเ,เสียได้ยันหาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่า เด็กเพิ่งแค่ยุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำมีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่งขึ้นเชา้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาหารให้สามีหาหารให้ตัวหาาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้าน แล้วก็ต้องรีบไปทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทํางานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ํากว่าตนมีฐานะต่ำกว่ตนเมื่อกลับมาบ้านแล้วก็ต้องภาวัตรวนในการเลี้ยงลูกในการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกัน ภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทำไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้าเราจะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีปธิบาติสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจในการส่งสินให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระครูบาอาจารย์บิดามันดาเนื้อท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจนกระทั่งได้มโนวยิทธิสามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จำกัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบ แล้วก็สาม,มารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอและแก้ไขาอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนี่มันเร็วสามขึ้นมานี่เป็นอะไรฉันทะในที่บาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิทยะมีความเพียรบากบันไม่ทอ้อถอยจิตตะสนใจเยู่ยเป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสาม,มารถจะไปได้ ทั้งๆท,ที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็วิริยะความเพียรเธอมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะชันทะวิริยะจิตตะ มีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทึ้งการจดจ่อวิมังสาใช้ปัญญาไขค้ครหาความจริดเว็นนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมากคือเธอรับคำสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซนต์ของบรรดาท่านหลายที่รับฟัง เพราะเธอไม่มีโอกาสเพียงครังเดือนหนึ่งในสมัยก่อนได้รับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันนังสีเที่ยวมีเทพสำหรับฟังมีหนังสือสำหรับดูแต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาตวพระบรรดาท่านนหลายไม่มีความดีเพราะพรพูดแล้วว่าท่านนหลายมีความดีไปที่หนาท่านเริน แล้วบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนได้านของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่ปรรษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทําเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างนี้จัดว่าท่านท่านหลายเข้าถึงธรรมะขออองค์สมเด็จพระทศพล ดังนั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงรัชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเปรื่องความสงสัยของเราจะได้ทําจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีเที่ม้มที่เธอกระทาแต่ก็อย่าลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จึงกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมดไม่ปรารบความสุขที่อยู่ในโลกกิวิสัยก็มี สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีรมอย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาควันนี้ไม่สอนอะไรเยงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่าน,นั้นเพราะวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วแล้วต่อทีนี้ไปขขงบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปทิบแกวจงใช้หลักวิชาความรู้ในมหาสติปัฏฐานสูตร และในกรรมฐานสี่สิบที่ได้รับฟังในจดจำไม่ได้ฝึกฝนกำลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี